สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษตามโหราศาสตร์ตะวันตก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดในราศีใดตามโหราศาสตร์ตะวันตกได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ทั้ง ห้า ใบประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ส่วนไพ่ด้านล่างทั้ง ห้า ใบก็คือไพ่ Clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนั่นเองค่ะ ท่านใดที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องฟังคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะเน้นเฉพาะคนที่มีปัญหาเท่านั้นค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือไพ่ของคุณทั้งสองคนคือระหว่างชาวพฤษภและคู่รักเนี่ยสามารถสลับกันได้ และสามารถสลับกันได้ทุกตำแหน่งด้วย เพราะฉะนั้น เอ่อ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะว่าไพ่ใบไหนเป็นของชาวพฤษภ ไพ่ใบไหนเป็นของคู่รักชาวพฤษภค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณก็คือสองใบนี้ สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็ไพ่สรุปค่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณใบแรกนะคะ เหมือนคุณได้รับรู้ความจริงแล้วนะคะว่าคู่รักของคุณน่ะไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะคะ ที่เขาทำไปทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อลูกคนอื่น ซึ่งลูกคนอื่นในที่นี้ก็คือรวมหมายถึงคุณด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่ใบที่สองนะคะ ประจำตัวคุณนะคะ ก็คือว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจอะ รู้สึกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้มัน toxic มากเลย ทั้งรักทั้งเกลียดนะคะ ประเด็นก็คือ เอ่อ คนที่ร้อนเนี่ยก็คือชาวพฤษภเองเนาะ ก็คือไม่ใช่เขานะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นพิษ แต่ว่าเป็นตัวคุณเอง ซึ่งไพ่ใบนี้ clarify ยากมากเลย อย่างที่บอกไปว่าอาจจะไม่ใช่ชาวพฤษภ แต่ว่าเป็นของคู่รักของคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย จริงๆจักรวาลเนาะพยายามปลุกคุณให้ตื่นนะคะ ตาสว่างสักทีเถอะนะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำได้นะคะ ในเรื่องอะไรก็คือคุณเนี่ยไม่ตาสว่างเลยอะ คือคุณคิดเอาเองนะคะ ว่าคุณน่ะสามารถทำทุกอย่างที่ตัวคุณเองอยากได้นะคะ สมมุติว่าคุณคิดว่าคุณสามารถอยู่ได้โดยไม่มีชาวพฤษภเนี่ย จริงๆก็คือไม่ได้ หรือว่าคุณคิดว่าคุณสามารถทำทุกอย่างเพื่อความรักครั้งนี้ให้มันเดินไปได้ จริงๆแล้วคุณก็ทำไม่ได้นะคะ จักรวาลพยายามบอก พยายามทำให้คุณตาสว่างนะคะ ว่าคุณน่ะทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเป็นแค่ อืม นักมายากลเนาะ ไม่ใช่ The Magician คือคุณเหมือนแบบแค่เล่นกลไปวันๆนะคะ คุณไม่ได้มีความสามารถใดๆทั้งสิ้นค่ะ เอ่อ ไพ่ใบที่สองสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังเรื่องความรู้สึกที่มันวนเวียนมาอยู่นะคะ เรื่องเดิมๆเนาะ แต่ว่ากรณีที่หนึ่งบอกก่อนเลยว่าจะเป็นลักษณะของคนที่เคยคบกันมาแล้วมันถึงจุดหนึ่งอะ มันรู้สึกว่ามันควรจะเป็นแฟนกันได้แล้วแหละ แต่ว่าพอถึงจุดนี้เนาะ มีคนหนึ่งอะที่ไม่ทำงานในความสัมพันธ์ ทำตัวเป็นเด็ก ยังอยากเจ้าชู้ ยังอยากโปรยเสน่ห์ให้คนอื่นอยู่นะคะ ซึ่งอีกคนหนึ่งอะก็ทำงานในความสัมพันธ์นี้อย่างขยันขันแข็ง อืม ก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนจะไปไม่รอดเนาะ เพราะว่าคุณคนใดคนหนึ่งอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ บทสรุปก็คือ คุณไม่สามารถที่จะให้คำสัญญาที่คุณเคยให้ไว้ต่อกันและกันเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้ ก็คือคุณไม่สามารถที่จะรักษาสัญญาได้นะคะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะบางคนเนี่ยยังรู้สึกผิดนะกับการกระทำในอดีตนะคะ ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเจ็บนะคะ อืม เรื่องราวมันก็ยังคลุมเครืออยู่ในสัปดาห์นี้เนาะ ต้องมาดูกันว่าสัปดาห์หน้ามันจะดีขึ้นไหมนะคะ ของชาวพฤษภเนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้ค่ะ มาดูกันว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ มีความสัมพันธ์กันยังไงค่ะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะอืม ชาวพฤษภเนาะ คือตอนนี้คุณใช้หัวใจนะคะ มากกว่า อ๋อ ขอโทษค่ะ ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็รู้แล้วนะคะว่าคู่รักของคุณน่ะไม่ได้เจ้าชู้นะ แต่ว่าคุณเทเขาไปแล้ว อืม ส่วนคู่รักของคุณนะคะ คือเขาอยากจะ move on แต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้นะคะ move on เป็นวงกลมอยู่เลยนะคะ แล้วเขาก็ยังคอยคุณอยู่นะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็คือทั้งคู่ต่างส่องกันไปส่องกันมาทางโซเชียลมีเดียเนาะ ก็สู้ๆเนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อีกใบหนึ่งให้นะคะ ขอจักรวาลนะคะ ให้คำแนะนำกับชาวพฤษภและคู่รักประจำสัปดาห์นี้ค่ะอืม อย่างที่บอกไปสัปดาห์นี้ไพ่ยังไม่ค่อยดีเนาะ เขาบอกว่า give your relationship a chance นะคะ work on your partnership คือว่าให้ทำงานในความสัมพันธ์ อย่างที่บอกไปว่าคนนึงอ่ะไม่ทำให้อีกคนนึงทำนะคะ ก็คือใครที่ไม่ทำมัวแต่เล่นมัวแต่โปรยเสน่ห์ให้คนอื่นอยู่เนี่ย เขาบอกว่าหยุดได้แล้ว ทำงานในความสัมพันธ์ของคุณเถอะ แล้วก็ให้โอกาสนะคะ กับคนรักของคุณอีกครั้งหนึ่ง ให้โอกาสในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เรื่องราวความรักของชาวพฤษภก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆทุกๆการติดตาม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อให้ เอ ไอ ของ YouTube นะคะ ได้กระจายคลิปของแม่หมอไปให้คนอื่นได้เห็นกันเยอะๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ